เหรียญ10บาทโลหะ2สีครบ100ปีกรมชลประทาน กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเหรียญ10บาทโลหะ2สีในวาระที่17ครบ100ปีกรมชลประทานนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตรนะครับมีขนาด 8.5 กรัมด้วยกัน ครบวาระวันที่13มิถุนายนปีพุทธศักราช 2545 มีการประกาศออกใช้งานนะครับวันที่2กันยายนปีพุทธศักราช 2545 นะครับปีพุทธศักราชเดียวกัน มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น3ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ เอาละไปรู้จักกับด้านหน้านะครับของเหรียญ10บาทโลหะ2สีครบ100ปีกรมชลประทานกันดีกว่าครับ ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทั้งสองพระองค์พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับด้านทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ 5 ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญเดี๋ยวจะขอพลิกกลับไปชมนะครับด้านหลังของเหรียญกันดีกว่า พลิกกลับมานะครับที่ด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมชลประทาน ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านบนจะมีข้อความว่าครบ100ปีกรมชลประทาน13มิถุนายน2545ด้านล่างมีข้อความว่า10บาทประเทศไทยนะครับ สำหรับกรมชลประทานนะครับหรือเบอร์ติดต่อ1460นะครับกรมชลประทานเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำนะครับเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี นะครับเพื่อเพิ่มคุณค่าและการบริการ นะครับพันธกิจของกรมชลประทานคือ 1 พัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทานตามศักยภาพของลุ่มน้ำให้เกิดความสมดุล 2. บริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการให้เพียงพอทั่วถึงและเป็นธรรม 3. ดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำตามภารกิจอย่างเหมาะสม 4. เสริมสร้างการมีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำนะครับ ประเด็นยุทธศาสตร์นะครับของกรมชลประทาน 1. พัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ ชลประทานตามศักยภาพนะครับ ลุ่มน้ำ นะครับ 2 ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการตามวัตถุประสงค์ในการใช้น้ำ 3. การป้องกันความเสียหายและสนับสนุนการบรรเทา อันเกิดจากน้ำนะครับ 4. การเสริมอำนาจประชาชนในระดับพื้นที่การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในงานบริหารจัดการ น้ำนะครับชลประทาน 5. การปรับเปลี่ยนสู่องค์กรอัจฉริยะนั่นเอง วัฒนธรรมของกรมชลประทานนะครับคือการเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชน กรมชลประทานพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำด้วยความเชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพปฏิบัติงานด้วยระบบงานมาตรฐานอันทันสมัยใส่ใจในการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อเป็นการขับเคลื่อนองค์กรสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงนั่นเองสามารถไปติดตามข่าวสาร ของกรมชลประทานได้ที่เว็บไซต์ www นะครับ .rid.go.th นะครับสามารถที่จะ ดูรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานประจำปีนะครับแผนผัง ทำเนียบผู้บริหารต่างๆได้เลยนะครับ นะนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับกรมชลประทานนั่นเอง ใครที่เริ่มสะสมเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์หรือเหรียญโลหะสองสีนะครับในซีรีส์ เหรียญ10บาทโลหะสองสีนั้นก็เริ่มสะสมจากเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับของพวกนี้เป็นสิ่งสะสมที่ระลึกที่มีคุณค่านะครับและมีมูลค่าทั้งในรูปแบบของมูลค่าของนักสะสมหรือมูลค่าหน้าเหรียญก็ตามทีนะครับ การสะสมจะทำให้เรารู้เรื่องราวนะครับในวาระโอกาสต่างๆของเหรียญแต่ละประเภทนะครับเหรียญแต่ละแบบ และจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับนั่นจึงเป็นที่มาของการสะสมและศึกษาหาความรู้ของเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับซึ่งมีจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะครับ หากท่านใดเริ่มเข้ามาสู่การสะสมนะครับก็เริ่มจาก เหรียญหมุนเวียนทั่วๆไปที่เรามักพบเจอกันได้ก่อนนะครับและค่อยขยายไปสู่เหรียญที่เราพบเห็นนะครับหรือลอง ซื้อหานะครับจากนักสะสมท่านอื่นๆที่มีการมาแบ่งปัน นะครับเหรียญกันนะครับก็ดูกันไปส่วนเรื่องราคาของเหรียญนะครับในแต่ละเหรียญจะมีราคาของนักสะสมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับเหรียญที่มีการผลิตจำนวนมากนะครับหลักล้านขึ้นไปเนี่ยนะครับราคาย่อมไม่แพงเท่ากับเหรียญที่มีการผลิตจำนวนน้อยนะครับอย่างเช่นเหรียญบางเหรียญนะครับแม้เป็นเหรียญหมุนเวียนแต่เป็นพศที่มีการผลิตเพียง100เหรียญนะครับหรือไม่กี่พันเหรียญนะครับทำให้ เทียบกับเหรียญประเภทเดียวกันนะครับในปีพุทธศักราชอื่นนะครับเหรียญนี้จะมีมูลค่าที่มากกว่านะครับเนื่องจากจำนวนนะครับของผู้ที่ครอบครองเหรียญมีจำนวนน้อยกว่านะครับมีจำนวนเหรียญน้อยกว่าทำให้นักสะสมหรือนักแสวงหาเหรียญเหล่านี้นะครับ ตั้งมูลค่าหรือราคาที่เพิ่มสูงขึ้นตามความหายากของเหรียญเหล่านั้นนะครับนี่เป็นที่มานั่นเอง